ก็แม่ปูนก็บอกว่าพี่หน่อยเขากะ3 วันอยู่14 15 16
ลองดูคุณมุก อ้าวปิดเครื่อง
เอาไปเลย อ่า เอา อันนี้ฝากที่ไหนพี่
สั่งที่บ้าน
อะไรทำไมพ่อ
โอ้ฝากยาวอ่ะ
การเชื่อมต่อช้า
แล้วคิดถึง ผัวหรือเปล่าจ๊ะที่รัก ยกน้ำมา จะลอยยก
ทำไมไม่ทำไปอีก
การเชื่อมต่อช้า
เอ้ามันแสบตรงยกน้ำ
โอ้
พอไปยกน้ำใส่กระแป๋งมาน้ำมันไม่ไหล
6 ปีที่แล้วมันก็ไม่เป็นเลย
เดี๋ยวเข้าดูเดี๋ยว นั่งให้หายนี่
แล้วพ่อไปเอารถอะไรมานี่
รถมอเตอร์ไซค์
อ่ะแล้วไงเอามาแล้วไง อ่ะดัดเสียงพี่ต้องด้วย
เอ้ามาทำอะไรครับ
ก็ที่ไอ้เต้แนะนำให้ผมมาสมัครงานเนี่ย
เออต่อ
อ๋อ เดี๋ยวหลังสงกรานต์นะครับมานะครับ
โอเคครับ ไอ้ค่าสมัครเสียทำไมครับ
ไม่เสียครับ สมัครฟรีแล้วเดี๋ยว ทำรายวันก่อนแล้ว
สมมติพอ อันนี้สมมติพอหลังผมอะ อ๋อ วันพฤหัสเป็นพ่อของ
เต้มานะ
เฮ้ยเด็กไป
การเชื่อมต่อช้า
เจอพี่ตอนไหนอะ
เดี๋ยวตอนนี้พี่กำลังแนะนำเขาอยู่
โอ้วันที่17ก็ไม่ต้องเอากล่องโฟมไปครับนี่เลย เพราะว่าซื้อเขาซื้อข้าวเหนียวให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสั่งพี่เล็กก็ต้องเอากล่องข้าวไป
เอ๊ะ งั้นก็แสดงว่าพี่ผู้จัดการโทรมาหาพี่ต้องแล้ว
นะ
ผู้จัดการมาติดต่อโทรหาพี่ต้องแล้ว
ใช่เขาโทรหาพี่ต้องอย่างเดียวเลย
อ๋อ
เขาก็ไม่ได้โทรหาพี่สาว พี่สาวให้เบอร์พี่ต้องไป
เขาให้มาหมดแล้ว
อืม
มีใครไปบ้าง17อ่ะ
ก็มีพี่มี ใครอ่ะ
เขาแจ้งยัง
ยังแต่ว่ารู้แต่ว่าพี่ไปกับพวก ไอ้นี่แหละ พวกพี่นุชเลยแหละพี่จิ้มอะไร
ใครอยู่บ้างนะ
จะมี เจอเวอร์
การเชื่อมต่อช้า
การเชื่อมต่อช้า เก็บนี้ก็นะมี10,000เชียร์เหอะ
เออ
แล้วถามไปยัง
ยังเดี๋ยว ถามเดี๋ยวค่อยถาม เดี๋ยวค่อยถามตอนเด็บมา เด็บไปอยู่บ้างวะ โอ้พี่ต้องมาส่ง
เออ
เอาบาร์มาเสร็จแล้วก็ต้องกลับบ้านเลยพี่
ไม่ใช่เลย โอ้ย
แล้วเราพรุ่งนี้เลยขึ้นรถแล้วร้อง เออดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก็นอนลงรถแบบนี้
แล้ว
แล้วอาจารย์ไม่ใช่พี่ต้องยกของยก
แกยกเองเลย
เอออ๋อ
แกลุกเองเหรอ
แอร์ดิอัลลอฮ์ดิ อัลลอฮ์ดิ เฮ้ย
อ้ว
เออใคร
แม่ตีเลยล่ะ มึงจะอ้วกทำไมฮะอี
นะ
การเชื่อมต่อช้า
เหนื่อย
อืม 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 โอ้ยขัดดีนะ
จะไป ถ้าสมมติว่า เก็บเสื้อผ้าเสร็จ ก็อาบน้ำก่อน
กลับปุ่ม
อาบน้ำแล้วก็ค่อยไป
เสร็จสิ้น